สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับท่านว่าที่ร้อยตรีไพศาลศิริยงนะฮะวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านนายกเทศบาลนะฮะอปทนิวมา
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้เนี่ยเราได้รับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับมอบหมายเขาบอกว่า เมืองสมุยเนี่ยเป็นเมืองคาร์บอนต่ำใช่ไหมฮะท่าน
ครับ
วันนี้เราคงจะมาคุยกันเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของคาร์บอนนี่แหละเรื่องของการลดโลกร้อนว่าจริงๆปัญหาเรื่องนี้มันเป็นปัญหาสำคัญของโลกนะไม่ใช่ปัญหาของประเทศ
<laughs> ครับผม
แล้วเกาะสมุยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตอนนี้มาเข้าร่วมโครงการจนโด่งดังไปทั่วโลกอยากจะสอบถามท่านที่หนึ่งว่าจริงๆแล้วไอ้เทศบาลเนี่ย ก่อนเข้าร่วมโครงการเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ครับผม
นะฮะ เรียนสอบถามท่านหัวหน้าหน่อย
ครับขอบคุณมากครับขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่า สมุยนะครับเราเป็นเมืองท่องเที่ยว ที่สำคัญของประเทศนะครับ ถามว่ามาจากไหนก็จากความสมบูรณ์ และก็สวยงามของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะครับ แต่ว่าสมุยเองเราก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวพูดได้เลยว่าทั่วทุกมุมโลก นะครับนักท่องเที่ยวก็ต้องเดินทางมาเยือนสมุย แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับสมุยหรือว่าในท้องถิ่นก็คือ เป็นท้องถิ่นที่มีการขยายตัวทางด้านสังคม และก็เศรษฐกิจอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นผลต่อเรื่องของความเปลี่ยนแปลง ของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เคยสมบูรณ์และสวยงาม ตัวอย่างว่า สมุยเองเรามีทรัพยากรป่าไม้ตั้งแต่ภูเขานะครับ สวยจรดทะเลมีทรัพยากรแหล่งน้ำทรัพยากรชายฝั่งที่สมบูรณ์และสวยงามแต่จากการที่นักท่องเที่ยว เข้ามา จำนวนมากและก่อให้เกิดอะไรล่ะครับก็เกิดสถานประกอบการธุรกิจโรงแรมรีสอร์ท ผู้คนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องคนไทย พูดได้ว่าแทบทั่ว ทุกจังหวัดของประเทศนะครับได้หลั่งไหล เข้ามาทำงานมาประกอบอาชีพที่นี่ ทีนี้สมุยเองก็ ทรัพยากรธรรมชาติก็จะร่อยหรอเสื่อมโทรม มีอยู่หลายประการครับตัวอย่างว่าทรัพยากรป่าไม้ที่เคยสมบูรณ์ ก็ลดน้อยลงนะครับทรัพยากรแหล่งน้ำที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมีความสมบูรณ์ก็จะ ลดคุณภาพลงนะครับแล้วก็ถูกดัดแปลงไปบ้างถูกถมทับไปบ้าง สิ่งเหล่านี้ก็เสื่อมโทรมนะครับปริมาณน้ำเสีย ที่เกิดขึ้นจากชุมชนจากผู้คนที่อาศัยมากๆก็อาจจะไหลลงสู่แหล่งน้ำทำให้แหล่งน้ำสูญเสียคุณภาพ
การดำเนินการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกของเทศบาลก่อนเข้าร่วมโครงการเนี่ยทำยังไงบ้างฮะตอนนั้น
คือจริง
คือยังไม่มีแนวทางอะไรเลยยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ
ครับจริงๆเหมือนภาพรวมหลักนะครับว่า ในด้านการบริหารของผู้นำท้องถิ่นนะครับได้มองว่า สมุยเนี่ยเมื่อมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
อืมอืม
ที่รวดเร็วมากนะครับการขยายตัวทางด้านสังคมก็เยอะแต่สิ่งที่ตามมาก็คือความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมองค์รวม
อืม
และก็โดยที่นำมาขมวดว่า สิ่งแวดล้อมอะไรที่กระทบมากที่สุดก็ แปลผลว่าคือปริมาณขยะ
อืม
ที่เกิดขึ้นต่อวันเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็ ถามว่าเวลาวิธีการจัดการขยะในสมัยก่อนก็มี landfill มี
อ่า
หลุมฝังกลบอย่างเดียวเพราะฉะนั้น
อ๋ออันนี้คือก่อนเข้าร่วมโครงการ
ใช่ครับแล้วก็เทศบาลเองก็มีนโยบายว่าทำอย่างไรนี่แหละ จะต้องอาศัยบทบาทการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
อืมอืม
ภาคีเครือข่ายเนาะผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมพี่น้องประชาชนคนในสมุย
อืมอืม ครับ
และก็สถานประกอบการ ทางด้านการศึกษานะครับโรงเรียน ก็มาร่วมกันว่า จริงๆขยะที่เกิดขึ้นต่อวันเนี่ย 70% เป็นขยะอินทรีย์
อ่าอ่า
ถ้า ทุกเครือข่ายทุกต้นทางเนี่ยขจัดขยะอินทรีย์ออกมาเพื่อไปจัดการตั้งแต่ต้นทางปริมาณขยะอินทรีย์ที่มีปริมาณมากมันจะก่อเรื่องของก๊าซมีเทน
อ่า
และก๊าซมีเทนเนี่ยมันจะไปทำลายชั้นบรรยากาศที่สูงกว่าคาร์บอน
อืม
ถึง 21 เท่าแต่ถ้าเรามีสามารถที่จะนำเอา ขยะอินทรีย์มาแปรรูปเนี่ยมันก็สามารถที่จะลดการเกิดก๊าซที่หลุมฝัง กลบขยะหรือ
ฝังกลบ
landfill นั่นแหละ
แล้วหลังที่เขาร่วมโครงการอ่ะมันมีอะไรดีขึ้นมาบ้าง
พอร่วม สิ่งนี้นะครับ ผมคิดว่าหน่วยงานกลางก็จะเห็นถึงว่า สมุยเนี่ยเรามีเค้าโครง
อืมอืม
ของการจัดการและเค้าโครงของความสำเร็จในเรื่องของการจัดการ ก๊าซเรือนกระจกหรือการลดคาร์บอน
อืม อืม
ในเมือง
อืมอืม
จากกิจกรรมต่างๆที่เทศสมุยเนี่ยเรามีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะครับ
อืมอืม อืม
ตัวอย่างว่าในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเรื่องของการจัดการขยะอินทรีย์ตั้งแต่ต้นทาง
อืมอืม
สิ่งเหล่านี้มันสามารถไปตอบโจทย์และก็ทำให้เกิดความสนใจของหน่วยงานกลาง
อืม อ่า
ที่จะลงมาต่อยอด ให้มันแหลมคมขึ้นให้มันสำเร็จมากขึ้นเลยประมาณเหล่านี้นะ
คือพูดง่ายๆว่าพอหลังการเข้าโครงการเนี่ยเราสามารถ พัฒนาไปสิ่งที่ถูกต้องถูกหลักวิชาการและสามารถมีตัวชี้วัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอบโจทย์ได้หมด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
คือพอร่วมโครงการปุ๊บเนี่ยองค์กรกลางเนี่ยเขามีบุคลากรทางวิชาการ ของก๊าซเรือนกระจกนะครับสามารถนำมาเก็บข้อมูล
อืม อืม
ในการใช้พลังงาน เชื้อเพลิง ในเรื่องของการใช้ยานพาหนะในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าของพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถคำนวณมาเป็นตัว
อืมอืม
ข้อมูลในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างชัดเจนแล้วขณะเดียวกันเมื่อเทศบาลเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมกับ
อืม ครับ
องค์กรก๊าซเรือนกระจกแล้วเนี่ย วิธีการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆเนี่ย วัตถุดิบหรือกระบวนการในการจัดการเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลเหล่านั้น มาแปลผล
อืม
มาคำนวณ
อ่า
ในการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกว่ากี่กิโลตันคาร์บอนต่อปีเนี่ย
อ๋อ
สามารถที่จะคำนวณได้ถูกต้องตามหลักวิชาการแล้วก็เป็นข้อมูลที่มีความเสถียรชัดเจนครับ
ก็คือพูดง่ายๆเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกเลยก็คือสามารถเอาหลักการวิชาการต่างๆมาใช้
ใช่ใช่ครับ ครับ
ถามนิดนึง สาเหตุการเข้าร่วมโครงการถ้าฟังดูแล้วนี่การเข้าร่วมโครงการนี่แบบทำให้มันดูดีมากสาเหตุเนี่ยมันใช่เรื่องอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
คือสาเหตุคือหนึ่งท้องถิ่นเองเนี่ยมีนโยบายที่ชัดเจนของฝ่ายบริหารเนาะ
อืม
แล้วก็ได้รับการเชิญชวนองค์การการเงินเขาร่วมกับทาง UN ด้วย
อ่า UN ใช่ครับของสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ เขายื่นความประสงค์ว่าท้องถิ่นใดเนี่ยมีความประสงค์ก็สมัครเข้าร่วม
อืม
โดยเรามีกิจกรรมพื้นฐานที่เคยทำมา
อืม
ในอดีตแล้วก็อาจจะไปเข้าข่ายคุณสมบัติ
อืม
ที่ทางอบก.นะครับได้คัดเลือกสมุยเป็นเมืองต้นแบบในการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือเมืองโลคาร์บอน
เอาล่ะผมก็จะสรุปให้ท่านผู้ชมฟังว่า
นะครับ
คือจริงๆสาเหตุการเข้าโครงการก็คือว่าเนื่องจากว่าผู้บริหารท้องถิ่นเองมีนโยบายเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วชัดเจนมากที่จะลงมาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมการจัดการเพื่อลดทำให้เมืองเมืองนี้เป็นเมืองที่คาร์บอนต่ำ
ชัดเจนมาก ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้ พอมันมี policy มีนโยบายลงมาน่ะ อะไรคือความคาดหวังของท้องถิ่นนี้ของเกาะสมุยของเทศบาลเกาะสมุยนี้ฮะสำหรับโปรเจกต์นี้บ้าง
คือจริงๆอย่างที่เรียนเบื้องต้นว่าเรามีเค้าโครงเรามีกิจกรรมในการขับเคลื่อนอยู่แล้วนะครับ
อืม
เมื่อเราได้รับการสนับสนุนทั้งงบประมาณแล้วก็วิชาการนะครับ
อืม
จากอบก.จากองค์การเรือนกระจกเนี่ยก็ทำให้ในการขับเคลื่อนกิจกรรมเนี่ยมันทำให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถที่จะเก็บข้อมูล ที่ชัดเจนในเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแต่เดิมเนี่ยถามว่าทำไหมทำนะครับแต่ทำด้วยมีความคาดหวังว่าทำอย่างไรให้สมุยเนี่ย เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับที่มีสภาพแวดล้อมมี ลดผลกระทบ เรื่องมลภาวะให้มากที่สุดเพราะต้องการสร้างที่จะเป็นกรีนไอแลนด์ไงสร้างเป็นเกาะสีเขียว
อืมอืม
ให้ นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนเนี่ยประทับใจในความสมบูรณ์และก็ความสวยงามของท้องถิ่นนี่คือประเด็นหลักของฝ่ายบริหารนะครับ
ประโยชน์ในการเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็สามารถทำให้เมืองนี่เป็นสีเขียวสามารถการจัดการลดก๊าซคาร์บอนทำให้ถูกวิธีต่างๆนานา เราพูดแต่ว่าวิธีการดำเนินการทุกอย่างจนได้มาผลอะไรเยอะแยะไปหมด
ครับ
นะฮะอย่างที่เราเห็นเกาะสมุยทุกวันนี้จนเป็นเมืองต้นแบบของ อะไรเป็นอุปสรรคนะฮะแน่นอนระหว่างทางที่จะมาถึงเนี่ยอะไรคืออุปสรรคครับ
คือในอันดับแรกนะพูดถึงประโยชน์ก่อนว่าเราสามารถที่จะมีการจัดการองค์ความรู้ได้อย่างถูกต้องนั้นนั่นคือประเด็นหลักเลยนะครับแต่ว่าในการขับเคลื่อนกิจกรรมในท้องถิ่นนะสมุยเนี่ยเรามีจุดเด่นอยู่เรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของความบทบาทความเข้มแข็งของภาคส่วนประชาชนนะครับไม่ว่าผู้นำชุมชนสถานประกอบการและก็พี่น้องประชาชนแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสมุยเนี่ยมีความหลากหลายนะครับ
อืม อืมอืมอ่า อืมอืม อืม
มีความหลากหลายของผู้คนที่อาศัยเพราะว่า คนหลายจังหวัดได้อพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นกรอบแนวคิดกระบวนทัศน์ วัฒนธรรมเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม เออเป็นอุปสรรคส่วนหนึ่ง
นะครับสิ่งเหล่านี้แหละอาจจะเป็นอุปสรรคว่าประชาชนผู้มาอาศัยเนี่ย อยู่หลายวัฒนธรรมนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือประชากรแฝง
อืม
ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับมีพี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับพม่า ประเทศลาวประเทศกัมพูชานะก็มาอยู่ ในสมุยเป็นประชากรแฝงอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมุยเป็นท้องถิ่นนะครับที่มีพื้นที่เยอะมาก มี เกาะสมุยเองก็252ตารางกิโลเมตรนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ประกอบกับ ผู้คนที่มาอยู่หลากหลายและก็อยู่กระจายก็อาจจะ ขับเคลื่อนนั้น ไม่เต็มพื้นที่นะครับ
อืมอืม
คือว่าถามว่าบางที่เนี่ย บางพื้นที่บางต้นแบบทำได้สมบูรณ์ 100% นะครับแต่เราการที่จะขยายให้คลุมเพทั้งเกาะเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรค
อืม อะไรเป็นจุดศูนย์รวมเป็นแรงจูงใจที่ทางเทศบาล สามารถทำให้เขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในการจะมาร่วมกันทำโครงการนี้ครับ
ก็ต้องอันนี้ต้องชื่นชมนะครับบทบาทการมีส่วนร่วมของภาคส่วนประชาชน
อืม
นะครับได้มีความตั้งใจได้มีความมุ่งมั่นแล้วก็เสียสละ ในการจัดการนะครับ
อืม
เพื่อร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมของสมุย
อ่า
ลำพังสมุยเองนะครับเราองค์กรภาครัฐก็อาจจะไม่มีศักยภาพหรือไม่มี พลังพอที่จะไปดูแลเหล่านี้แต่เหมือนเนี่ยเรามาที่แฟร์เฮาส์วันนี้เราจะเห็นว่าแฟร์เฮาส์ก็เป็น
อืม
ต้นแบบและก็เป็นศูนย์เรียนรู้อย่างดี
อืมอืม
ในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมที่เป็นแบบอย่างให้กับ สถานประกอบการธุรกิจโรงแรมนะครับ
อืม
แล้วก็ถามว่าถ้าเมื่อมีศูนย์เรียนรู้มีต้นแบบเนี่ยเสมือนเป็นนิทรรศการกลางแจ้ง ธุรกิจที่เขาคล้ายคลึงกันธุรกิจเหมือนกันมาดู แบบอย่างปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะนำ เอาไปใช้ กับสถานประกอบการของตนเอง ได้เลยนะครับ
อืมก็พูดง่ายๆเป็นแรงจูงใจคือเราสามารถประสบความสำเร็จโดยการเอาเรื่องของวิถีการลดเขาเรียกว่าอะไรลดมลพิษลดก๊าซเรือนกระจกต่างๆ
ครับครับนะ
มาเป็นแรงจูงใจนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้ากลับมาพูดถึงนโยบายบ้าง วันนี้สมุยเดินมาถูกจุดทางแล้ว แล้วอะไรคือความยั่งยืน การมองถึง นโยบายของความยั่งยืนของโครงการนี้ฮะ
คือ ด้วยหลักการเลยนะครับว่า ท้องถิ่นเนี่ย ท้องถิ่นสมุยเนี่ยเราเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้าน
อืม
เศรษฐกิจและสังคมเนี่ยมันขยายอย่างรวดเร็วแต่ก็ผู้บริหารก็มีแนวคิดว่าทำอย่างไรให้สิ่งแวดล้อมเนี่ย ให้มันสมบูรณ์กันทั้ง3ห่วงตัวอย่างว่าสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม
อืม
สามารถขับเคลื่อนในเมืองสมุยได้อย่างสมดุล
อืม
และมันก็จะก่อให้เกิดความยั่งยืนสามารถที่จะส่งต่อทรัพยากรอันมีค่าของสมุยเนี่ยไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้
อ่า นโยบายความยั่งยืนคือ3เรื่องความสมดุล
ใช่ครับ เรื่องความสมดุลของเศรษฐกิจสังคม
เศรษฐกิจ สังคม
และสิ่งแวดล้อม
และสิ่งแวดล้อม3 ส
และก็ สิ่งสำคัญยิ่งว่าสมุยเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ปรารถนาสูงสุดของฝ่ายบริหารของเทศบาลผมเชื่อว่า อยากจะให้เกิดความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนสมุยแล้วถ้าเขาประทับใจเขาก็พร้อมที่จะ มาเยือนในโอกาสต่อไปนี่ก็คือประเด็นหลักและก็ที่สำคัญก็อาจจะก่อให้เกิดรายได้ ทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับเพราะว่าประเทศไทยปัจจุบันนี้รายได้หลักก็มาจากการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
อืมครับท่านมองยังไง กับอนาคตหลังจากที่ จบโครงการนี้แล้ว
ผมคิดว่า ความชัดเจน ความตั้งใจของฝ่ายบริหารเนี่ยก็คงจะยึดแนวทางเหล่านี้นะครับ
อืมอืม
เพื่อจะดูแลท้องถิ่นให้เกิดความสมบูรณ์และก็สวยงามของธรรมชาติเพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนต่อไปครับ
วันนี้ท่านมองเรื่องของ policy ของความยั่งยืนของ3สตะกี้บอกกับอนาคตหลังจบโครงการนี่มันจะไปด้วยกันอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นผลเดียวกันนะฮะเพื่อจะส่งรุ่นลูกรุ่นหลาน
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นต้นแบบเป็นท้องถิ่นต้นแบบเนี่ยอยากจะเรียนสอบถามท่านว่าท่านมีอะไรที่อยากจะฝากหรือเชิญชวนเทศบาลอื่นเนี่ย
ครับผม
มาทำแบบอย่างเกาะสมุยบ้างอ้าว
ครับผมก็ผมเรียนอย่างนี้ว่าไม่เพียงเฉพาะ เกาะสมุยซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ เพื่อนท้องถิ่นทั่วประเทศก็เช่นกันก็คิดว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความสำคัญต่อการดำเนินวิถีชีวิตในยุคปัจจุบันอย่างมากซึ่งเราจะเห็นจากสื่อหลายๆช่องทางว่าปัจจุบันนี้ ความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกเนี่ยได้ส่งผล
อืม
ต่อเรื่องของ
อุณหภูมิ
อุณหภูมินะครับและก็สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของมวลมนุษยชาติมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นว่าพายุก็เกิดมากขึ้นแล้วก็รุนแรงกว่าเดิมนะครับมี ฝนตกน้ำท่วมภัยแล้งแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดนะเกิดสึนามิต่างๆเนี่ยเราคิดว่าแม้แต่ภัยพิบัติบางประเภทเราไม่เคยเห็นมาในอดีตแต่ปัจจุบันเราก็เห็นเพราะฉะนั้น ก็ไม่อยากจะให้ ผู้นำท้องถิ่นนะครับซึ่งก็มีบทบาทมีอำนาจในการตัดสินใจ ก็ให้ความสำคัญว่าสิ่งแวดล้อมนะครับมีผลอย่างยิ่งต่อการดำเนินวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น แล้วก็ประเทศไทยของเรานะครับเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเมืองอู่ข้าวอู่น้ำทรัพยากรธรรมชาติมีความหลากหลายทรัพยากรป่าไม้ทรัพยากรชายฝั่งทรัพยากรป่าชายเลนทรัพยากรป่าพรุ เรามีมากมายทรัพยากรแหล่งน้ำเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะ ให้ทุกท้องถิ่น ได้เห็นประโยชน์และคุณค่าของทรัพยากร ด้านสิ่งแวดล้อมทรัพยากรมีค่าของประเทศ แล้วก็อยากจะให้ พี่น้องคนไทยนะครับ ได้ใช้วิถีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขถาวรตลอดไปครับ
เอาละครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ